ที่ เนื้อที่1 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวา ในเขตเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ที่ตรงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอน ราคา 520,000 บาท เนื้อที่1 ไร่ 1 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวา นี่ผมมาตามถนน สายดอกคำใต้ เส้นดอกคำใต้เชียงม่วน เหลืออีกประมาณสักโลกว่าๆก็ถึงแล้วที่ อันนี้มาตอนเย็นครับ ที่สถานที่เป็นที่ใกล้ชุมชน นี่ถึงทางสามแยก บ้านถ้ำ เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายจากสามแยกบ้านถ้ำ ถ้าเลี้ยวขวาเราจะไปเชียงม่วน เลี้ยวซ้ายเราจะไปบ้านจำไก่ มาตอนเย็นครับอาจจะมีแสงมั่งไม่มีแสงมั่ง ที่สวยครับติดถนนมีไฟมีน้ำพร้อม ใกล้ชุมชน ใกล้ถึงนะครับเลยสะพานนี้ไปหน่อยนึง ประมาณสัก 200-300 เมตร ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลงไปอีกสัก200 เมตร ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนลาดยางครับมีไฟพร้อมมีไฟกิ่งเรียบร้อย รอรับความเจริญ ถึงแล้วครับ มีซอยอยู่ข้างๆนี่ซอยหนึ่ง เดี๋ยวตามผมมา ตามผมมาครับ นี่ครับ ถนน หน้ากว้างประมาณสัก 30-40 เมตร ตรงโน้นเป็นปากซอย เข้ามา โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว นี่ครับ นี่ที่ตรงนี้ครับเป็นไม้สัก สวนไม้สัก อาจจะมาเย็นไปหน่อย นี่ครับมีบ้านอยู่ตรงนี้หลังหนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้างในกัน กลับมาได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เดี๋ยวดูกล้องก่อนครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน กลับกล้องอ้าวอ้าวอ้าวไปไหนแล้วกล้องอ่ะ กลับกล้องแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่เนื้อที่1 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวาครับ ราคา 520,000 บาท เป็นสวนสักเจ้าของเขาจะเผาเองหรือไฟป่าไม่รู้นะ อยู่ใกล้ๆติดบ้านเจ้าของเขานี่ครับ อย่างนี้ติดถนน ลาดยางเลย นั่นก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่ง ดูข้างในครับ นี่ ลึกไปก็ประมาณสัก เกือบ100 เมตรมั้งเนี่ย แล้วก็ข้างบ้านเขาล้อมรั้วไว้ ที่สวยก็ปลูกบ้านได้เลยครับไม่ต้อง ถมดินอะไรเลยเนี่ยตัดต้นไม้ออกก็ปลูกบ้านต้นไม้ราคาต้นไม้สักนี่อยู่ประมาณสัก 20,000 บาท ประมาณ 50-60 ต้นครับ